ถ้าลูกคุณไม่ชอบเรียนต้องพามาดูอนิเมะเรื่องนี้เลย เล่ากันว่าในสมัยราชวงศ์ฮั่นตะวันตกควางเหิงยากจนมากพ่อแม่ไม่มีเงินส่งเสียค่าเล่าเรียน แต่เขากลับรักการเรียนอย่างยิ่งยวดดังนั้นตอนที่เขาเลี้ยงวัว เขาจะผูกวัวไว้ข้างโรงเรียนเพื่อแอบฟังครูสอนหนังสือ เพื่อนร่วมวัยต่างก็เยาะเย้ยเขา หลังจากเยาะเย้ยเสร็จเด็กชายข้างบ้านก็จงใจปาแอปเปิลที่กินเหลือใส่หัวควางเหิม เพราะควางเหิงมาทุกวันความมุ่งมั่นของเขาทำให้ครูผู้สอนประทับใจ จึงอนุญาตให้ควางเหิงยืมหนังสือได้วันละหนึ่งเล่ม และบอกเขาว่าถ้าอยากเป็นคนมีประโยชน์ต้องอ่านหนังสือให้มากจะมีความรู้แต่มากสิ่งนี้ทำให้ควางเหิงมีความสุขมาก แต่เด็กข้างบ้านของเขากลับตรงกันข้าม ถึงแม้จะอาศัยอยู่ในบ้านสี่เหลี่ยมหรูหรา แต่หลังเลิกเรียนเขากลับเอาแต่เล่น พ่อของเขาโกรธจัดถึงกับดึงหูเขา แต่เด็กชายท่องได้ไม่กี่ประโยคก็ติดขัด ขณะที่พ่อของเขากำลังจะลงมือ ควางเหิงกลับท่องออกมาได้ทุกคำโดยไม่ติดขัดเลย สิ่งนี้ทำให้พ่อของเขารู้สึกเสียหน้ามาก เด็กเลี้ยงวัวจากบ้านยากจนยังทำได้ แต่ลูกของเขาทำไม่ได้ นี่เป็นสิ่งที่เขารับไม่ได้คืนนี้ฉันจะขังแก ถ้ายังท่องหนังสือไม่ได้ก็ไม่ต้องนอน เด็กชายถูกพ่อขังไว้ในห้องหนังสือ แต่เขากลับไม่มีใจเรียน แม้ควางเหิงจะอาศัยอยู่ในกระท่อมมุงจากแต่เขาก็ยังคงเรียนหนังสือแม้แสงจันทร์จะริบหรี่เพียงแต่แสงจันทร์อันน้อยนิดนี้ทำให้ดวงตาของเขาไม่สบายเอาเสียเลย ตอนนี้เขาอยากได้เทียนสักเล่มแค่ไหน แต่บ้านเขากลับซื้อไม่ได้ ทันใดนั้นเขามองไปที่รูหนูข้างๆ และมีความคิดผุดขึ้นมาในใจ แต่แสงสว่างนั้นเล็กเกินไปส่องได้เพียงนิดเดียว ดังนั้นควางเหิงจึงหาค้อนมา และทุบกำแพงอย่างแรง เด็กชายข้างบ้านของเขา จู่ๆก็ได้ยินเสียงดังสนั่น ตกใจจนตัวสั่น ไม่นานรูของควางเหิงก็เจาะเสร็จเขาก็สามารถเรียนหนังสือได้อย่างสบายใจเสียที แต่แสงสว่างก็หายไปกระทันหัน ควางเหิงมองตามรูไป ปรากฏว่าเป็นเด็กข้างบ้านของเขาที่เจอเข้า ไม่นานพ่อของเด็กชายก็มาหาที่บ้านควางเหิง อายุแค่นี้ก็หัดเป็นขโมยแล้วหรือผมไม่ได้เป็นขโมย ผม ผมแค่อยากอ่านหนังสือ ขึ้นบ้านหยิบหนังสือของควางเหิงมาดู พบว่ามันอ่านได้จริงๆ ขณะที่พ่อแม่ของควางเหิงคิดว่าต้องขึ้นโรงขึ้นศาลแล้ว พี่ชายข้างบ้านกลับบอกว่าไม่เป็นไร เพราะเขาให้ความสำคัญกับคนรักเรียนมากที่สุด และยิ่งเชิญควางเหิงมาเรียนที่บ้านพร้อมกับลูกของเขา และควางเหิงก็ไม่ทำให้แสงเทียนของพี่ชายต้องผิดหวัง พลิกผันจนได้เป็นอัครมหาบดีในราชสำนัก เรื่องราวการเจาะกำแพงเพื่อขโมยแสงของเขา ก็ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้นักเรียนนับไม่ถ้วนมาจนถึงทุกวันนี้